ใครเขาแซวเขาอุ้ยผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้เขาเป็นคนดีนะ
ดียังไงอ่ะ
นุ่งขาวห่มขาวนะเฮ้ย
เฮ้ยถือศีล
ผ้าขนหนูโรงแรม แต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีว้ายตายตาไม่หลับ
อาจารย์
ตายตาไม่หลับ ตกใจ เป็นคนใจบุญเปียเป็นคนใจบุญใจบุญยังไงวะโอ้เวลาไปเล่นวัดไหนวัดนั้นครับเห็นไหมเด็กเวลามาร้องเพลงหน้าเวทีอะ
บุญยังไงวะน่ะ เอาให้ให้
คนละร้อยสองร้อยแล้วให้ทุกคืน
ให้ไง
มันไม่ทำบุญนะครับเวลาผ่านตู้บริจาคเนี่ยหย่อนแล้วห้าร้อย
เออ
หย่อนแล้วพันหนึ่ง
นั่น
วันนั้นเดินไปกับผมเลยไปเล่นลิเกด้วยกัน
เออให้
ไปหย่อนตู้บริจาคหย่อนไปห้าร้อย
ดี
หลวงพ่อแจกกุมารทอง
โอ้ยใช่ของดีสิ
แจกกุมารทอง
กุมารทอง
เฮ้ยของก็ดี
เออ
องค์เล็กๆเงี้ยพอเดินผ่านตู้บริจาคห้องน้ำใส่ไปอีกห้าร้อย
นั่น
หลวงพี่เห็นชอบใจให้นางกวักมา
เออ
วันนั้นไปนอนที่บ้านเอามาโชว์กูใหญ่เลยเก็บไว้ในย่าม
นั่นแน่
หลับหลับอยู่นี่แหละเสียงตึกตักตึกตักตื่นมาดูตกใจเลย
โอ้ กุมารกับนางกวัก
พี่เอสกำลังกระหน่ำนางกวักเลย
ผมขอนางกวักมาให้นางกวักเรียก
เงียบ ไม่ได้กุมารทองถ่ายคลิป เออ
มึงเนี่ยไม่ใช่คนดีหรอก
แม่ถวายโทรศัพท์ให้กุมารทองเลยฮะ
บาปกรรมเล่นพระเล่นเจ้า
ไหนล่ะ
แล้วทำไมกูเป็นอะไรเนี่ย
ตายดิ
ฮะ
ออกสองฉากตาย
คือให้กู ออกสองฉากจริงๆเนี่ย
ก็ไปสองฉากก็ตายแล้วไง
คือกูนั่งรอนานมากให้กูออกสองฉาก
รู้
แล้วมึงรู้ไหมเนี่ยคนเขามานั่งดูเนี่ยเขาดูกูคนเดียวเท่านั้นแน่ เนี่ย เขารอดูกูเลย
ก็ก็รู้แล้วแต่ว่ามันก็ต้องเล่นตามเรื่องไงสองฉากตาย
ไม่เอาทีหลังกูไม่เป็นแล้วตัวเนี้ย
อ่ะแล้วนี่เป็นตัวอะไร
กูยังเล่นไม่คุ้มเงินที่เขาให้เลย
โอ้โหมึงพูดอย่างมึงขยันเล่น
กูอยากเล่นทีหลังกูไม่เป็นแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยสองฉากตายอ่ะ
เออ
ให้กูเป็นตัวนี้ดีกว่าออกทั้งคืนไม่ต้องพูดกูก็เป็นได้ แล้วไม่รู้แม่งทำบุญด้วยอะไรพักเนี้ยออกเยอะทุกคืน
เขาออกมาประคอง
ไม่ชอบมึงจริงเนี่ย
เออ ตายแล้ว
ไอ้เนี่ยเออเอาเอาตายจริงนะเนี่ย
ต้องตัดหัวไปให้เจ้าชื่ออะไรนะ
ฮะ
สงคราม
ศรีวิชัย
เออ อยากเล่นใช่ไหมล่ะ อยากเล่นใช่ไหม
เออ
พรุ่งนี้